สำหรับโรงพยาบาลสัตว์ของเรานะครับตั้งอยู่ในศูนย์วิจัยการเกษตรแม่เหียนะครับหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของไร่แม่เหียครับก็จริงๆแล้วเป็นคนละที่กับโรงพยาบาลสัตว์เล็กนะครับบริการหลักๆเราก็จะให้บริการด้านการตรวจรักษานะครับสัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะครับเช่นม้าวัวแล้วก็สัตว์เคี้ยวเอื้องรายย่อยนะครับที่เป็นตัวเล็กอย่างเช่น แพะแกะตามรีสอร์ทครับผมสำหรับด้านการให้บริการนะครับเนื่องจากว่า สัตว์ป่วยเนี่ยจะเป็นสัตว์ซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับเจ้าของจะขนมาลำบากลักษณะการให้บริการการตรวจรักษาแล้วก็วินิจฉัยเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ให้บริการนอกสถานที่นะครับ ส่วนในกรณีที่สัตว์ป่วยมีลักษณะการป่วยที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับเราต้องการการวินิจฉัย ที่ด้วยเทคนิคที่ขั้นสูงได้อย่างเช่นการส่องกล้องหรือการตรวจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงนะครับอันนี้ก็จะต้องนำสัตว์มาที่โรงพยาบาลของเราครับสำหรับเจ้าของที่ประสงค์จะใช้บริการนะครับสามารถติดต่อได้นะครับในวันและเวลาราชการนะครับตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงครึ่งนะครับในกรณีที่ต้องการสอบถามข้อมูลนะครับหรือปรึกษาเคสนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ก่อนนะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ แปด ศูนย์ สาม แปด นะครับ สำหรับกรณีฉุกเฉินนะครับสามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ครับ